ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของฟุตบอลโลก 2022 แล้วนะครับ คู่ชิงของปีนี้คืออาร์เจนตินาและฝรั่งเศส แต่วันนี้นะครับเราไม่ได้มาพูดถึงฟุตบอลโลก แต่เราจะมาพูดถึงนักฟุตบอลระดับโลกเนี่ยเขาใช้น้ำหอมอะไรกัน ได้ข้อมูลนะครับมาจากช่อง YouTube GQsports ช่องนี้นะครับมักจะเชิญเซเลบริตี้นะครับมาออกรายการแล้วบอกว่าพวกเขามีไอเทมอะไรที่พวกเขาไม่สามารถขาดได้เลยในชีวิตนี้ ถ้าใครสนใจที่จะดูคอนเทนต์อื่นๆของช่องนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างครับกดเข้าไปดูกันได้เลย เราเริ่มที่คนแรกเลยดีกว่าครับกับ Declan Rice กองกลางตัวรับทีมชาติอังกฤษ จากสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดไลส์นะครับบอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบผลิตภัณฑ์ After Shave มาก ๆ เลย และ After Shave ตัวแรกที่เขาหยิบขึ้นมานะครับ นั่นก็คือ Xerjoff Erbatura เจ้า Xerjoff ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 9,200 บาท โดยประมาณนะครับยังไม่ได้บวกภาษี แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับหลังจากที่ไลส์นะครับบอกว่าเขาชอบ After Shave มาก ๆ เลย คอมเมนต์นี้ครับบอกประมาณว่า After Shave เนี่ยนะ บ้าบอ นั่นมัน Xerjoff เลยนะ หนึ่งในลายน้ำหอมที่ดีที่สุด ด้วยความที่ไลส์นะครับเป็นคนค่อนข้างที่จะถ่อมตัวทำให้แฟนๆนะครับเลยรักเขามากเลย ขนาดเรื่องน้ำหอมแค่บอกแค่นี้ครับ ยังต้องถ่อมตัวบอกว่าเป็นแค่ after shave เลย คนถัดมานะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษ จากสโมสรลิเวอร์พูลน้ำหอมที่เทรนต์หยิบออกมานะครับมี 2 ตัวด้วยกันตัวแรกเลย Xerjoff Erbatura อีกแล้วครับ ตัวเดียวกับไลส์เลย แต่สภาพขวดของเทนเนี่ยค่อนข้างยับเยินมากๆเลยนะครับ ฝาปิดก็ไม่มีสำหรับใครที่ใช้น้ำหอมอยู่นะครับ ผมแนะนำว่าควรที่จะปิดฝาน้ำหอมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้กลิ่นมันเพี้ยน และอากาศจะได้ไม่เข้าไป และตัวถัดมาของเทนนะครับ นั่นก็คือ Byredo Black Saffron ราคาอยู่ที่ประมาณ 7,700 บาทนะครับ โดยประมาณยังไม่รวมภาษีเหมือนเดิมนะครับ น้ำหอมตัวนี้นะครับ มีความหนัง ความหวาน ความเปรี้ยวจากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆนะครับ แฟนๆ น้ำหอมหลายคนเนี่ยพอได้ดมกลิ่นนี้แล้วก็ทำให้นึกถึง Tuscan Leather จากบ้าน Tom Ford ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเจ้าตัว Byredo Black Saffron ตัวนี้นะครับ ดมค่อนข้างง่ายกว่า Tuscan Leather ส่วนตัวยังคงชอบ Tuscan Leather มากกว่า และตัวสุดท้ายของเทนนะครับ ไม่ใช่น้ำหอมแต่ว่าเป็น After Shave จากบ้าน Byredo เหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นกลิ่น Bond de Afrique สำหรับสาวคนไหนนะครับ อยากมีกลิ่นตัวเหมือนเทนนะครับ ก็ลองไปหาซื้อโลชั่นตัวนี้มาใช้กันได้ ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 กลางๆ ถึง 3,000 นะครับ เจ้าของแบรนด์ Byredo เนี่ยเขาได้อธิบายเกี่ยวกับกลิ่น Bond de Afrique ไว้นะครับว่ากลิ่นนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากตอนที่เขาเปิดไดอารี่ของพ่อของเขานะครับช่วงนั้นคุณพ่อนะครับเดินทางไปที่แอฟริกันด้วยเรือบรรทุกสินค้านะครับและไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะครับประมาณ 10-15 ปี เจ้าของแบรนด์นะครับเลยพยายามที่จะมุ่งเน้นนะครับ inspiration ของกลิ่นนี้เนี่ยไปถึงวัฒนธรรมของแอฟริกันนะครับ การเล่นดนตรี การเต้นระบำของชาวแอฟริกัน จึงออกมาเป็นกลิ่น Born to Freak กลิ่นนี้นี่แหละครับ ผมเองก็เคยลองดมกลิ่น Born to Freak กลิ่นนี้เหมือนกันนะครับ ช่วงแรกที่ดมเนี่ยก็ เฉยๆครับไม่ได้อยากได้ แต่พอมา research ข้อมูลแล้วมารู้ประวัติอย่างนี้เนี่ยก็เริ่มอยากได้แล้ว <laughs> เป็นเหยื่อการตลาดทิ้งต่อมานะครับคือ Kai Havertz กองกลางตัวรุกทีมชาติเยอรมนี ตอนนี้อยู่กับสโมสรเชลซีในอังกฤษครับฮาวเวิร์ดนะครับบอกว่าน้ำหอมเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของเขามากเลยนะครับ เขาชอบมากๆที่เขาจะตัวหอม และน้ำหอมขวดแรกที่เขาแนะนำเนี่ยก็คือ Christian Dior Amber Nuit นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Collection Private นะครับ เป็นตัวราคาแพงของ Dior นั่นเอง Havertz นะครับบอกว่านี่คือน้ำหอมตัวแรกที่แฟนสาวเขาซื้อให้ และเขาชอบน้ำหอมกลิ่นนี้มากๆเลย ก็อวยๆหน่อย ก็ลองบอกว่าไม่ชอบสิ <laughs> และเขาใช้น้ำหอมกลิ่นนี้ในทุกๆวันของเขาอีกด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น everyday scent ของ Kai Havertz เลย ราคาค่าตัวของ Amber Nuit นะครับ อยู่ที่ 4,600 บาท ถึง 14,000 บาท ตามปริมาณนะ และขวดถัดมาของ Havertz นะครับ นั่นก็คือ Kilian Love Don't Be Shy ค่าตัวของ Kilian ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 8,000 กลางๆ ถึงปลายๆนะครับ ลองไปเช็คที่เคาน์เตอร์ดู Havertz บอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่เขาชอบมากๆเหมือนกันครับ และเขาบอกว่าเขาเป็นผู้ชายประเภทที่ชอบน้ำหอมกลิ่นหวานๆด้วยนะ ส่วนอีกกลิ่นที่ Havertz ชอบมากๆเลยก็คือ Tom Ford Oud Wood ครับ Havertz บอกว่าบ้านเขาน้ำหอมเยอะมากๆเลย และ Oud Wood ของ Tom Ford เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เขายังใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ Havertz ได้ทิ้งท้ายไว้ว่า อย่างที่ผมได้พูดไปเลยครับ น้ำหอมเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งในชีวิตเขาจริงๆ ต่อมาเรายังอยู่ในทีมเชลซี คนนี้นะครับเล่นตำแหน่งปีกขวาทีมชาติอเมริกา เขาคือคริสเตียนพูลิซิชนั่นเอง พูลิซิชนะครับมากับน้ำหอมตัวโปรดของเขานั่นก็คือทิเซนาทิเรนซี่เคอร์เคิลนะครับพูลิซิชเนี่ยบอกว่าเขาชอบที่จะตัวหอมนะครับ เพราะว่าน้ำหอมเนี่ยมันจะคอยดึงดูดสาวๆเข้ามานั่นเอง โดยเขาได้อธิบายถึงกลิ่นนี้ไว้นะครับว่า ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีกับกลิ่นนี้ กลิ่นมันเหมือนสวรรค์เลยอะกลิ่นมันเหมือนแบบ ทุกสิ่งที่สวยงามที่สุดในโลกใบนี้ออกมาเป็นกลิ่นนี้ จากที่ผม search ข้อมูลหาในเว็บ Fragrantica นะครับเขาบอกว่ากลิ่นนี้ของพูลิซิชเนี่ยมันจะคล้ายกับเจ้าอิบาปุระ ที่เทนและไลท์ใช้นั่นเองครับพูลิซิชได้ทิ้งท้ายไว้นะครับว่า เราทุกคนควรมีน้ำหอมกลิ่นประจำตัวคนละหนึ่งกลิ่นนะ เพื่อที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยจำได้ว่านี่แหละคือเราโดยค่าตัวของเจ้าทิเซนาเนี่ยเท่าที่ผมหามาได้มันจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 กลางๆนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเข้าที่ประเทศไทยเราหรือยัง ถ้าเข้าแล้วก็ฝากบอกทีนะครับ คนถัดมานะครับ แบ็กซ้ายจอมเก๋าสัญชาติบราซิล จากทีมโอลิมปิกอส มาเซโล ตอนนี้ก็ถือได้ว่าเขาเป็นตำนานของทีมเรอัลมาดริดอีกคนหนึ่งได้แล้วแหละครับ หลังจากที่ย้ายออกจากทีมไป ประสบความสำเร็จกับเรอัลมาดริดอย่างมากมายนะครับ มาเซโลเป็นหนึ่งในขวัญใจผมเหมือนกันนะคนนี้ และน้ำหอมที่มาเซโลใช้นะครับ นั่นคือ Dior Homme Intense และก็ยังเป็นหนึ่งในน้ำหอมที่ผมชอบอีกเหมือนกัน มาเซโลบอกว่าเวลาผมไปไหนนะ มันดูเหมือนว่าทุกคนจะรู้เลยว่าผมมาแล้ว เพราะผมฉีดน้ำหอมมาเยอะจัด และทุกตัวที่ผมใช้เนี่ยมันจะต้องเป็นตัวที่ intense ด้วยนะ เวลาอยู่ในห้องแต่งตัวเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยว่ามาเซโลมาแล้ว เพราะกลิ่นผมมันดุดันไม่เกรงใจใครกับมาเซโล แต่มันก็ดีกว่าตัวเหม็นจริงไหมมาเซโลบอกไว้ครับ มาเซโลนะครับยังบอกกับพิธีกรอีกว่าถ้าคุณลองเข้ามาใกล้ๆนะคุณจะรู้ว่ากลิ่นมัน หอมมากและเขายังบอกวิธีฉีดน้ำหอมของเขาอีกครับว่าเขาฉีดยังไง มาเซโลฉีดแบบนี้ครับ จากนั้นครับฉีดขึ้นไปข้างบน แล้วก็สะบัดหัวหนึ่งทีเพื่อให้น้ำหอมตกใส่ผมของเขา และเขาบอกอีกว่าก่อนผมจะไปนะ ผมจะฉีดอีกครั้งหนึ่ง มาเซโลนะครับบอกว่าผมรู้ว่าผมใช้เยอะจริง ผมฉีดเยอะจริง แต่มัน work เชื่อผมดิ โดยราคาค่าตัวของเจ้า Dior Homme Intense นะครับอยู่ที่ 4,000 ปลายๆถึง 5,000 ต้นๆนะครับ ที่เคาน์เตอร์ตอนนี้ก็มีให้เราได้ลองดมกันแล้ว Dior Homme Intense เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมากๆเลยนะครับกลิ่นมันมีเสน่ห์มากๆ แต่ว่าจะให้มาฉีดแบบมาเซโลนี่ก็คงไม่ไหวจริงๆครับสำหรับอากาศประเทศไทย ก็คงตายก่อนครับผมสำหรับใครที่ใช้น้ำหอมอยู่นะครับผมแนะนำว่าอย่าทำแบบมาเซโลดีกว่าครับเพราะว่าประเทศไทยเราเป็นเมืองร้อนนะครับแล้วยิ่งน้ำหอมเจอความร้อนเนี่ยก็ยิ่งกระจุยกระจายเข้าไปใหญ่ เคยมีเหตุการณ์นะครับผมรอรถไฟฟ้าอยู่ ผมได้กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงคนหนึ่งครับกลิ่นหวานมากเลยหวานมาแต่ไกลเลย ผมพยายามมองหานะครับว่าเธอคนนั้นคือใคร แต่ก็หาไม่เจอ จนกระทั่งเธอเดินขึ้นบันไดมาที่ชานชาลาครับ ผมจึงเห็นเธอและเธอผ่านหน้าผมไปกลิ่นเธอนี่ตีแสกหน้าแสกจมูกผมเข้าไปเลย นี่มันบอกอะไรครับ มันบอกว่าเธอใช้เยอะเกินไป กลิ่นเธอมาก่อนที่เธอจะเดินมาอีก นั่นแปลว่าผมได้กลิ่นของเธอเนี่ยตั้งแต่เธอซื้อตั๋วอยู่ข้างล่าง และผมที่อยู่ข้างบนก็ได้กลิ่นเธอแล้ว มันเยอะเกินไปครับ ผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยใช้น้ำหอมให้มันพอดี เรียนรู้มัน เรียนรู้สถานการณ์ว่าควรใช้แบบไหนจะดีกว่าครับ ให้น้ำหอมมันหอมแบบที่มันควรจะเป็น อย่าให้ทุกคนเนี่ยต้องมาว่าคุณว่าคุณตกถังน้ำหอมมาหรือเปล่า และนี่เป็นน้ำหอมที่เหล่านักฟุตบอลระดับโลกใช้กันนะครับ จริงๆยังมีอีกหลายคนนะครับ แต่ผมยังไม่ได้เอามาเล่า เพื่อนที่ชอบนักบอลคนไหนนะครับ แล้วอยากมีกลิ่นเหมือนเขาหรืออยากได้กลิ่นของเขาเนี่ย ก็ไปลองดมแล้วก็ลองซื้อมาใช้กันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มากๆนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ มาลุ้นกันนะ ว่าฝรั่งเศสหรืออาร์เจนตินาจะเป็นแชมป์แอบเชียร์เมสซี่อยู่